35 นะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้สาวอ้อธาตุพนมอยู่ที่เวทีประกวด
2535มาเรื่อยๆ
ธิดาน้อยเรณูนครนะคะ
ถือว่าเป็นเวทีอันยาวนานนะครับสำหรับการประกวดธิดาน้อยของเรา
เรามาชมกันนะคะ ธิดาน้อยเรณูนครนะคะ
ก็จะมี
นะครับ
มีแต่คนงามๆน่ารักนะคะ
ธิดาน้อยทุกปีมีขวัญใจแรงเชียร์ทุกปี
เรามาชมความน่ารักกันนะคะ
แล้วก็มีผู้แต่งกายสวยงามทุกปีค่ะ โอเคนะคะจะได้ให้ธิดาน้อยเราไปนั่งพักผ่อนเอาไปนับได้ป่ะนี้ท่านกรรมการคะ หลานเพิ่งหลานจะว่า โดยคือได้หลานซับใช่ป่ะนี้นะ ก็ไปรักได้หลานเป็นตะแพงแต่เมื่อเรือนี่นะยิ้มเลยลูกยิ้มด้วย คุณน่ะแอกซันก็เป็นมาเด้อนะ คงจะเรียบร้อยแล้วนะคะค่ะอ้าวท่านกรรมการไปรวมเงินค่ะ อธิดาน้อยไปนั่งพักผ่อนลูกไปนั่งพักผ่อน อีก2ตำแหน่งนะคะ
และในวันนี้นะครับรางวัลชนะเลิศในการประกวดธิดาน้อยของเรานะครับก็จะได้รับเงินเป็นทุนการศึกษาจำนวน 3,000 บาทพร้อมกับมงกุฎพานดอกไม้สายสะพายและก็กล่องของขวัญนะครับสำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่1นะครับก็จะได้รับรางวัลเป็นทุนการศึกษา 2,500 บาทพร้อมกับขันดอกไม้และก็กล่องของขวัญ ส่วนรางวัลที่3นะครับก็จะได้รับทุนการศึกษาจำนวน 2,000 บาทนะครับพร้อมกับขันดอกไม้และก็กล่องของขวัญ เดี๋ยวเราจะมารอติดตามนะครับว่าสาวงามคนไหนที่จะได้รับรางวัลในค่ำคืนนี้นะครับ
คนสวยใครเนาะจะได้รางวัลเนาะ ช่วงนี้ท่านผู้ปกครองกำลัง ขอเชียร์อีกสักเล็กน้อยว่าอย่างนั้นนะคะขอเชียร์อีกขอเชียร์อีก ให้เวลาท่านได้เชียร์นะคะ ลูกหลานก็ จุดประสงค์ของการเชียร์เนี่ย ขอทุนคืน <laughs> ขอทุนในการจัดงานคืนถวายวัด <laughs> นะคะ ไม่ได้คิดอะไรมากมายเพราะว่าทุนนี้ท่านก็จะได้ตั้งไว้ให้เราท่านก็จะสนับสนุนให้เราจัดงานหนูเดินนะคะจะให้หนูเดินด้วย ถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงลูก เตรียมค่ะเตรียมรำผู้ไทยค่ะ
ค่ะ ตอนนี้หนูน้อย ธิดาภูไทเรณูนะคะ จะฟ้อนภูไทยนะคะ
สายหันบอกอ้าวนั่งตามผู้เกมให้ผู้เกมพาไป เดินลูกเดินเดิน เดิน เดินลูกเดิน เอาฟ้อนตามผู้เก็บเด้อฟ้อนน้ำหลังเพื่อนลูกเดินตามลูกเดินตาม เออ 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 เดินเลยค่ะ เดินเลยค่ะ โอ้ย ผู้เกมกัน พาลูกฟ้อนไป เดินมาค่ะ เดินมาค่ะ เดินเป็นวงกลมเลยค่ะ อยู่ห่างๆ กันเลยลูก เอ็ดเบอร์เกอร์มันเป็นเมื่อนี้ มันพ่อผู้เกมเฮ้ย ไทเฮานี่ อยู่ห่างๆ กันลูก อยู่ห่างๆ กัน อย่าติดกันค่ะ อา สายเตี้ยลง สายเตี้ยลง โอ้ย ได้ผู้สาวแล้วผู้ไทยแล้วบาดนี้ เก่งทุกคนเลย ไปยืนหน้าเลยลูก วันนี้ไปยืนข้างหน้า โอ๊ย โอ๊ย ไปพุ้นก็ได้ เออ พยุทธ์กับพุ้น ว่า ป้าสุดเพิ่นเลยมางามแท้นี่ อยู่ห่างๆ กันลูก อยู่ห่างๆ กันคนสวย โอ้ยท่าเอาตลาดเพื่อนอะไรเด้อ มาพี่แน่เลยถอนอย่างนี้ โอ้ยสวยมากลูกสวยมาก พอแล้วค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะทุกท่าน สวยงามมากโอ้ยเก่ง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 ผู้สาวลำผู้ใดไม่ได้หายากเลยเด้อปิ่นเมื่อไรแบบนี้นะ ไปนั่งเลยค่ะไปนั่งเลยนะคะการประกวดธิดาน้อยผู้ไทเรณูนคร คือ
คือใครครับ
เด็กหญิง ณัฐพรโฆษณาค่ะ
โอ้ขอเสียงปรบมือให้กับ
น้องน้ำพันเดินออกมาลูกเดินออกมาค่ะ
น้องน้ำพันด้วยนะครับ
เชิญรางวัลเลยเชิญรางวัลเลยค่ะ ได้เงินทั้งหมด 5,500 บาทค่ะ โอ้โหสุดยอดสุดยอดเลย ได้สายสะพายด้วยไหน
โอ้สุดยอดเลยนะครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการนิวชนบัวสายนะคะท่าน ผู้ทรงคุณวุฒิในอกคศนครพนมค่ะได้ขวัญใจแรงเชียร์นะคะ โรงเรียนอนุบาล เรณูนครส่งประกวดนะคะ เอาเอส กัดเธอแน่ได้ค่ะ <laughs> กัดให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้กำลังจะตัดสิน ธิดาน้อย
ใช่ครับ
ค่ะ กรรมการกำลังหัวยุ่งหัวโยงอยู่
อ๋อชุดก่อนนะเป็นมารางวัลชุดสวยก่อนนะครับ
ชุดค่ะ ชุดสวยงามกำลัง แต่ว่าธิดาน้อยท่านก็พยายามแล้วตอนนี้นะคะท่านกำลังตัดสินใจขั้นเด็ดขาด
กำลัง เพราะว่าในปีนี้ก็จะมีลูกๆเรานะครับมีตัวคนสวยๆนะครับที่เข้ามาร่วมกันประกวด
คุณยายแม่ครูชะอ้อน
สรุปยอดเชียร์นะครับที่ท่านได้ร่วมซื้อคูปองในการ ให้กับลูกๆของเราในวันนี้นะครับยอด 15,690 บาทนะครับขออนุโมทนาบุญสาธุบุญด้วยนะครับ
รับรางวัลไปกับคุณปู่ <laughs> รับรางวัลกับคุณปู่ <laughs> เราจะประกาศต่อเลยนะคะ เราจะประกาศชุดสวยงามต่อเลยนะคะ เพื่อว่า ท่านผอ.สุภพกับท่านผอ.พระพรอย่าเพิ่งลงนะคะปีนี้นะคะ ป้าต่อ คนก็งามอยู่นะ เสื้อสุดก็งาม
สวยครับ
เป็นตะแพงเป็นตะแพงจักลูกหลานเบอร์มิวจัก คนที่ได้รับรางวัลแต่งกายสวยงามปีนี้นะคะ ฟังเด้ออย่าเผาแอนกันเลยด้วยการสะออดกันของขวัญ <laughs> เด็กหญิง อัญญพัฒน์บุญสมค่ะ ได้รางวัลแต่งกายสวยงามค่ะเบอร์6ค่ะเบอร์ 6 ห้าวนอนบอ <laughs> เบอร์ 6 ค่ะ ได้แต่งกายสวยงามนะคะ จะนอนแล้ว
ในโอกาสนี้นะครับขอ เรียนเชิญนะครับ
ชุดนี้ปักด้วยมือทั้งหมดเลยว่าอย่างนั้นนะคะ handmade ค่ะ สุดยอดมากเลย
เป็นการแสดงถึงฝีมือและก็ความละเอียดนะครับของช่างผู้ตัดเย็บ
ค่ะฝีมือในความละเอียด เป็นความสามารถซึ่งเป็นเขาเรียกว่าภูมิปัญญาของชาวเรนูเราตะกี้สมัยตะกี้ท่านจ้างปักเซอร์ไทเดอร์ค่ะเด้ออันนี้ก็คือปักทั้งหมดปักทั้งหมดเลยค่ะดิ้นอะไรอะไรปักทั้งหมดท่านคณะกรรมการท่านก็เลยเทคะแนนให้น้องนะคะ น้อง อัญญพัฒน์บุญสมค่ะ นะคะได้รางวัลแต่งกายชุดสวยงามนะคะคนออกแบบได้ดีเหมาะสมกับคนที่ใส่ด้วย คือได้รองอันดับสองคือได้ที่สาม นะคะ คนที่ได้รองอันดับสองหรือว่าได้ที่สาม เด็กหญิง
เด็กหญิงอะไรครับ
ชยาทิพย์เอียงชมพูค่ะ
เอา ขอเสียงปรบมือนะครับ
หนูมายืนไว้ทางนี้ลูกนะคะ และ ที่จะ อ่านต่อไปนี้คือตำแหน่งธิดาน้อยใด
โอ้รางวัลชนะเลิศใช่ไหมครับ
ชนะเลิศได้เป็นธิดาน้อยประจำปี 2567 ชื่อต่อไปนี้ คือผู้ที่ได้ รับตำแหน่งธิดาน้อยผู้ไทยเรณูนคร คือ
คือ
เด็กหญิง ปานิสราโกพลรัตน์ค่ะ
ขอเสียงประมือให้กับเด็กหญิงปริศราโกพลรัตน์ด้วยนะครับในตำแหน่งเทพีธิดาน้อยนะครับเรณูนครประจำปี 2567 นะครับ
และคนที่ได้รองอันดับหนึ่งคือ เด็กหญิงนวพรศรีเรืองค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญทั้งสามท่านเลยค่ะท่านผอพักพรอติยะท่านผอนิชนบัวสายท่านผอสมภพอินติยะนะคะเชิญทั้งสามท่านค่ะท่านจะได้มอบรางวัลอีกใช่ไหมคะเอาขยับไปกลางๆหน่อยลูกขยับไปอีกโอ้ยคุณครู
ขยับไปอีกมงกุฎให้เรานะครับ
ขยับไปอีกคนกลางได้คนกลาง <laughs> คนกลางคนนี้ค่ะคนอยู่ตรงกลางยิ้มลูกยิ้ม สวยงามสวยงาม นะคะ
สวยงามมากเลยนะครับสมกับตำแหน่งเทพี
สวมมงกุฎนะคะต่อไปสวมมงกุฎนะคะ
ธิดาน้อยของเรานะครับ
เอาเบาะเพื่อนจะได้เอาชื่อในเรื่องมงกุฎนิบพามงเลย <laughs> เดี๋ยวจะช่วยหน่อยนะคะ
สวยมากนะครับ มงกุฎก็เข้ากับทรงผมนะครับ โอ้ ทรงผมเต็มรับมงขนาดนะครับ
น้องปานิสรากูคุณรัตน์น้องเฟย่านะคะมาจากอนุบาลเรณูนครค่ะ นะคะ ปีนี้รับตำแหน่งธิดาน้อยผู้โพทองวิทยาคารส่งประกวดค่ะได้รองอันดับหนึ่งนะคะ ของขวัญสามขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะ
ได้รับขัน
ขันน้ำ
น้ำพันรองนะครับ
กับกล่องของขวัญนะคะ เดี๋ยวจะให้ถือขันน้ำพันรองเวลาถ่ายภาพนะคะให้ถือขันน้ำ และรองอันดับ3นะคะเชิญท่านผอ.สมภพอินติยะนะคะได้มอบรางวัลเด็กหญิงชยาทิพย์เอียงชมพู เอียงชัยภูมิเอาอยู่นี่ประเทศ เอียงชัยภูมินะคะ เรนูวิทยาคารส่งเข้าประกวดค่ะได้รองอันดับ2นะคะหรือได้ที่3ได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทนะคะ ลำดับ รองอันดับ1ได้รางวัล 2,500 บาทค่ะ
ใช่ครับ ส่วนอันดับ3นะครับจะได้รับเงินรางวัล 2,000 บาทนะครับ
น้อยทั้งหมดรับรางวัลค่ะลูก เอาออกมา ยืนเรียงไว้เลยค่ะยืนเรียงไว้นะคะแล้วก็ เอากล่องของขวัญขึ้นมาด้วยนะคะ ธิดาน้อยทั้งหมดเลยลูกขึ้นมาค่ะคุณครูเรนูวิทยาคารคุณรองวิทยาคารเชิญค่ะบนเวทีถ่ายภาพนะคะถ่ายภาพ คุณครูคณะกรรมการทุกท่านค่ะเชิญค่ะถ่ายภาพนะคะ ถ่ายภาพกับลูกหลาน
ขอเชิญคณะครูนะครับจากโรงเรียนเรนูวิทยาคารและก็โรงเรียนโพนทองนะครับให้เกียรติขึ้นร่วมกันถ่ายภาพนะครับ
เชิญค่ะคณะกรรมการคุณครูทุกท่านนะคะ อาเอ็มเอ้ยเอาเก้าอี้มายืน เอ็มเอาเก้าอี้มายืน เบอร์3ก็มารับรางวัลแล้ว